ขอต้อนรับสู่บ้าน AF นะครับผมก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะครับที่วันนี้ มาถึงแล้วแต่จะบอกว่า ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ก็ ให้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
การอยู่ในบ้านหลังนี้ก็มีกฎระเบียบต่างๆ
ตอนแรกที่เข้ามาคือปูนก็ไม่ควรทำให้น้องรู้สึกแบบนี้ถ้าผ่านจริง
ไม่แต่แบบคือมันสนิทกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ย
สมมุตินะชอบมากแต่อยู่เนี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ปะมันก็จะแบบเฮ้ยแบบเป็นแฟนกันมันก็ทำไม่ได้อะ เข้าใจเราเข้าใจเธอ
พี่รู้ว่าเวเครียดเพราะพี่ด้วยเพราะแบบพี่เป็นคนประสานใช่ไหมคือพอมันเพี้ยนอย่างเงี้ยคือแบบแล้ว มันแบบมันไปหมดเลยอะตอนเนี้ยคือมันไม่มีอะไรดีเลยอะ
เราทำอะไรไม่ได้เว้ยเราทำไปแต่มันอยู่เฉยๆนะพี่เชื่อน้องแต่ดวงห่างถ้ามันเยอะเกินก็เข้าไปเตือน
หรือว่าหน้าเราไม่ได้ <laughs> เอาใหม่ดิ
มีอะไรที่ เราทำไปในวันนั้น
พี่เมย์
ถ้าจะคิดว่าแทนเขาอย่างเงี้ยกวักมือมาเรียกตรงๆเลยดีกว่า
ว่าถ้าสมมติว่าเราเยอะเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเยอะหรืออะไรเยอะเราเยอะยังไง ถ้าตอบได้เราจะไม่ว่า
ช่างแม่งละ คือไม่อยากพูดกับพี่เพราะพี่ชอบเป็นอย่างเงี้ยพี่จะพูดอะไรพี่ก็พูดเว้ย ไม่รู้คนอื่นคุยกับพี่ยังไงแต่น้ำไม่ชอบแบบเนี้ยถ้าพี่พูดมาว่าทั้งสองเรื่องที่น้ำโดนมันไม่ใช่น้ำเป็นคนพูด มันเป็นแค่น้ำบอกว่า อย่างเรื่องพี่ปูนอย่างเงี้ย พี่พูดอะไรอ่ะ
น้อง
พี่บอกว่าไม่ไง
เออ
แล้วแกพูดไหม แกพูดเหมือนพี่เป็นคนพูด
บางทีน้องก็ลืมเปล่าวะ
ทำไมไม่เข้าใจอ่ะ เวลาเราเข้ามาลงโทษด้วยเรื่องบางอย่างกฎระเบียบต่างๆเนี่ย พอลงโทษปั๊บทำปุ๊บ คือหลังจากที่คุยกันไปแล้วคุยเดี่ยวเดี่ยวอะไรกันไปแล้วทำไมถึงยังไปหาที่แบบเพื่อจะคุยกันอีกหมวยบอกพี่สิเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันจันทร์ สองคนนี้จะไม่ได้เรียนในคลาสใดเลย แต่ถ้าคิดว่าชีวิตของการที่เราออกกฎนู้นนี้มาต่างๆนานาให้ใช้แล้วมันไม่พอใจอยากจะรวมกลุ่มกันออกกฎนี้มาเองพี่ก็ไม่ต้องเข้ามาก็ได้อยากทำอะไรก็ทำไปสิ พวกนี้เหมือนลูกแมวหรือเหมือนอะไรเลยมันยิ้วอะไรสิ่งเหล่านี้มาให้เธอ
ไปเชียงใหม่มาใช่ไหมครับ มีน้ำพริกหนุ่มด้วย ไปเชียงใหม่มาไงโหบอกแล้วบ้านผม
ทำแล้ว
รอดสองทีด้วย
ใครทำยกมือสูงๆด้วยความภาคภูมิใจ
เพราะฉะนั้น exercise ทุกอย่างเนี่ย ที่เราทำไว้เนี่ยนะ มันเป็นของดีที่สุด
เมื่อวานนี้ครูก็เข้ามาทำ vocalize ให้เนาะ แล้วทำไมสิ่งที่เราเคยทำมันถึงเลิกทำไปอะเพราะอะไร อะไรที่มันเคยดีก็ไม่ทำมันทำให้คิดถึง6คนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำอีก ทำจนกว่ามันได้นั่นแหละ
ก็ชอบความสดใสความน่ารักแล้วก็ความทะเลนของพวกเราแต่ในบางครั้งบางเวลามันจะต้องรู้จักกาลเทศะ
ไม่ก็ต้องมีสมาธิให้เยอะๆเข้าใจป่ะครับ
ไม่ได้โกรธคือว่าอะไรแต่แบบ
ไม่เป็นไร
ไม่คือเพื่อนก็เข้ามาถามแม่ว่าพี่ก็ดูจริงจังแต่หมายถึงเวลาพี่ชอบทำเล่นแบบ คือเราไม่ได้ ทำเล่นทำอะไรแต่แบบ คือมันหยุดมันครูไม่รู้จะพูดยังไง
โอเค
เราก็รู้แล้วเขาจริงจังเราก็อยากจริงจังแต่
เข้าใจ
ทางเดินแห่งความฝันนี้
อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ
พลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
In my dreams I always see you so above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life.
จากการที่เพลงมันยากจากการที่ถูก คอมเมนต์จากต่างๆนานาวันนี้เพื่อขอให้กำลังใจทุกคนเย้1 2เย้1 2เย้
คลาส dance ไม่ต้องนั่งลุกเลย
ลุกเลยครับลุกเลย
เปิดไปเท้าขวาไปทางด้านขวาหายใจเข้ายกแขนขึ้น
ลืมเอาไหม เฮ้ยอย่าเพลินวิดพื้นคนละ10 ทีเดี๋ยวนี้ครับ
5 6 7 8ปอนด์มั่วไหม
ต้องน้ำหนักขาซ้ายแล้วค่อยป้า
ให้หนูทำชัดเลย
เอ็นหลัง ดีมากสไลด์สวยๆสะโพก
ครูจะบอกว่า ตั้งแต่วันนี้ไปจันระวังตัวเองในเรื่องอีกอันหนึ่งไม่แต่ไม่ให้เป็นเรื่องเครียดนะธรรมชาติจันอ่ะมันมีทั้งคน รู้สึกเอ็นดูมากเพราะว่าจันโคตรธรรมชาติเลยแต่จันต้องคิดนะว่าหนูอ่ะจะต้องไปเป็นศิลปินในอนาคต
คลาส dance ประเมินผลมาดังนี้ภูมิก่อนเข้ามามีความสามารถทางด้านการเต้น หลังจากเรียนผ่านไป 6 สัปดาห์มี 8 จักรจันทร์เรียนรู้ได้ 6 ปอนได้แค่ 2 แม็กมาพร้อมกับทักษะทางด้านการเต้นเพียงแค่ 1 ไอคิวเข้ามาด้วยหัวแบงค์แบงค์ไปตีเทนนิสดีกว่า 0
คิวเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้นมา4อันไม่มีใครได้เลยนะคิว คิวต้องอย่าท้อคิวมาถึงขนาดนี้แล้วครูรู้ว่าที่คิวเครียดเป็นเพราะว่าคิวตั้งใจมาก ครูก็มีความรู้สึกว่า happy ครูแดนทุกคนก็ happy มากกับผลงานแล้วรู้สึกว่าอยากเอาของขวัญมาให้เด็กๆ
วันนี้จะเป็นการแจกโจทย์ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอเดาได้เป็นบิ๊ก ละครอะไร
ละครเวที
ถูกต้อง
เมื่อกี้คือพอหนูเดินเข้าไปช้าใช่ไหมคะช้าแบบในใจคือแบบแต่ไม่แตะแต่ไม่
ให้เอมแบบเพิ่ม energy ขึ้นมาเฉยๆเอมเข้าใจตัวละครตัวนี้ถูกแล้ว
เนยแต่ยังไม่ทันได้คุยกับเนยประเดิดรู้จักป่านี้ดีไหม
วิชาสุดยอด
ในหมู่บ้านไม่มีใครทำได้เลยหนูทำได้คนเดียว
เนี่ยตรงนี้ต้องพูดอย่างนี้ด้วยบอกว่าใช้ใจเหรอบอกว่า ไม่ต้องพูดมาก ลองฟังเสียงจากใจของเขานะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้เวลาเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นกับละครเวทีเรื่องวัยอลวนป่าอลเวงเชิญชมครับ
ไปฉันไปด้วยคนนะไปด้วยกัน คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก
น้องเนย มาเดี๋ยวพี่ช่วย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่
น้องเขาพูดแบบนั้นก็ถูกแล้วไปขอโทษน้องเขาเลยไป
เป็นห่วงผิดคนหรือเปล่าคง
รู้ว่าสายเกินไปจะบอก ทั้งรู้ไม่มีประโยชน์
ต่อไปนี้นะ จะไม่ยุ่งเลยถ้าหากมันทำให้เธอต้องภูมิใจ อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่
วัน เวลา
เที่ยงก็กินทัน ฝนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น
พวกแกเป็นใคร กล้าดียังไงมาบุกหมู่บ้านของพวกเรา มหาราณีมหาราณี มหาราณี
อยากแบ่งปันความสวยในใจ ไว้ให้เธอ ให้เธอผู้เดียว ไว้ให้เธอ ให้เธอผู้เดียว
ผมขอถามครูเงาะนิดเดียว ว่า คือใน6คนเนี่ย วันนี้ใครแสดงดีที่สุด
ถ้าถามหนูนะ หนูคงไม่พูดในฐานะของคนดูเพราะถ้าเกิดคนดูก็คงเห็นอย่างชัดเจน
ครับ
นะคะ แต่ว่าหนูพูดในฐานะของครู หนูบอกเลยว่าเด็กพวกนี้จากวันจันทร์นะคะวันแรกอะค่ะ จนถึงวันนี้เขามาไกลมากๆจริงๆค่ะแล้วหนูเชื่อในพัฒนาการของพวกเขาค่ะ
เพราะฉะนั้นครูเงาะจะไม่ตัดสินว่าใครดีที่สุด
ไม่แล้วกันค่ะหนูขอ
ไม่ตัดสินว่าใครดีที่สุดนะครับเอาเป็นว่าผมตัดสินใจนะครับครูเงาะ ถ้ามีอะไรต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ เอาเป็นว่า ผมแก้นิดนึงแล้วกันว่าผลโหวตในวันนี้เราจะไปรวมกับสัปดาห์หน้าและวันนี้ไม่มีใครออกจากการแข่งขันครับ
วันนี้ครูมีอีกกระดาษหนึ่งค่ะ ที่จะมาเตือนคุณ ชีวิตคุณจะพกกระดาษ2แผ่นนี้ติดตัวกับคุณตลอดเวลา เพื่อย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าแค่ไหน
น้องเมย์ลูกแม่โหนก ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบหน้ากันลูกแม่โหนกหน้าเหมือนตุ๊กตา ตั้งชื่อแตงเมกับคู่พี่ชายชื่อแตงโมน้องเมย์ก็เลี้ยงง่ายเหมือนจะรู้ว่าแม่โหนกต้องอยู่ห่างๆเป็นระยะ
ครูไม่ได้ต้องการให้เห็นการร้องไห้แต่ครูต้องการให้หนูก้าวข้ามอะไรบางอย่างของตัวหนู ปล่อยความรู้สึกจริงๆของหนูออกมาสักครั้งนึงลูก ดีมากเมย์เมย์ค่อยๆเอากระดาษนั้นออกมาลูก เมย์ที่รักค่อยๆลูกค่อยๆไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าๆไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเมย์เข้มแข็งมามากแล้ว มันมีพื้นที่ ในโลกนะเมย์ที่เราอ่อนแอได้เข้าใจปะ ได้ปะลูก
แต่จะบอกว่า วันแรกที่ได้รับการติดต่อว่าให้มาสอน ไม่อยากมา เพราะไม่อยากรัก
ตั้งแต่รู้ว่าจะต้องเข้าที่บ้านใช่ไหมคะ ระยะทางมันไกลมากเลยอ่ะจากบ้านครูมาถึงที่เนี่ย มันคือบ้านดูดวิญญาณนะ แล้วก็ดูดพลัง แต่พอเข้ามาถึงแล้วมันดูดความรักของครูไว้ที่นี่
ก็อยากจะขออวยพรให้ จำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครู ได้ประสิทธิ์ประสาทให้ในบ้านหลังนี้แล้วก็เชื่อแน่ว่าเมื่อปิดซีซั่นไปแล้วคงไม่มีใครลืมบรรยากาศ 3 เดือนในบ้าน AF ในซีซั่นที่ 11 นี้
ไม่ตรงกลางโอ้
อ๋อขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอโทษที่หนูดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ครูทุกคน เหนื่อยกับพวกเราแล้วก็ ทำงาน หลายที่นะครับเราต้องเข้ามาหาเราในช่วงวีคแดนครูก็ต้องเข้ามาในช่วงที่ เวลาที่ครูอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าครูก็ต้องเข้ามาดูพวกเราแม้ครึ่งชั่วโมงครูยังต้องเข้ามาพวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความรักที่คุณครูมอบให้พวกเรา
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี
The Winner หรือสุดยอดนักล่าฝัน คนที่ 11 MV 12ครับ